8 วิธีประหยัดพลังงานให้บ้านคุณ การทำให้บ้านของเราประหยัดพลังงานไม่ใช่เรื่องยาก ไปดูกันว่ามีวิธีใดบ้าง วิธีที่ 1 ปลูกต้นไม้ช่วยบ้านประหยัดพลังงาน ร่มเงาของต้นไม้จะช่วยลดความร้อน ไอน้ำจากต้นไม้ช่วยให้อากาศรอบๆบ้านเย็นสบาย และปลูกหญ้าคลุมดิน ช่วยลดความร้อนเข้าสู่ตัวบ้าน วิธีที่ 2 ติดกันสาดคุณค่าที่เจ้าของบ้านควรรู้ กันสาดจะช่วยบังแสงแดด ลดความร้อนจากแสงอาทิตย์เข้าสู่ตัวบ้านได้อย่างดี วิธีที่ 3 ติดฉนวนกันความร้อนให้บ้าน ฉนวนกันความร้อน คือวัสดุที่กั้นความร้อน ส่งผลให้บ้านเย็นสบาย ลงทุนติดเพิ่ม รับรองว่าคุ้ม วิธีที่ 4 รีดผ้าไม่ให้เปลืองไฟทำไงดี รีดผ้าต่อหนึ่งครั้ง ควรรีดหลาย ๆ ชุด และรีดผ้าบางก่อน ไม่พรมน้ำชุ่มจนเกินไป เพราะจะเสียความร้อนในการรีดมากขึ้น อย่าลืมถอดปลั๊กก่อนรีดเสร็จ 3-4 นาทีทุกครั้ง เพราะความร้อนที่ยังมีอยู่ รีดภาชนะได้อีกหลายผืน วิธีที่ 5 อาบน้ำอุ่นแบบอุ่นกระเป๋า คอยตรวจอย่าให้มีน้ำรั่วจากฝักบัว เพราะจะทำให้เครื่องทำงานโดยเปล่าประโยชน์ ปรับความแรงน้ำระดับปานกลางก็พอ ใช้เครื่องทำน้ำอุ่นเฉพาะวันที่อากาศหนาว วิธีที่ 6 เป่าผมยุคนี้ต้องประหยัดพลังงาน เลือกที่เป่าผมที่มีขนาดพอเหมาะกับการใช้งาน เช็ดผมให้หมาดๆก่อนไดร์แต่งทรง ถ้าแค่เป่าผมให้แห้ง ใช้ลมเย็นประหยัดกว่า วิธีที่ 7 ตู้เย็นชื่นใจ ค่าไฟก็ลด ควรตั้งตู้เย็นห่างจากผนังอย่างน้อย 15 เซนติเมตร อย่าแช่ของจนแน่น ความเย็นจะไม่หมุนเวียน ไม่ควรเปิดตู้เย็นค้างไว้นานๆ หมั่นละลายน้ำแข็งอยู่เสมอ และไม่ควรนำอาหารร้อนแช่ทันที วิธีที่ 8 รู้ไว้ก่อนติดแอร์ เลือกใช้แอร์ระบบอินเวอร์เตอร์ และมีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ตรวจดูไม่ให้มีช่องให้อากาศร้อนภายนอกเข้าสู่ภายในห้อง ในห้องนอนไม่ควรติดพัดลมระบายอากาศ 8 วิธีง่ายๆเพียงเท่านี้ บ้านคุณก็ประหยัดพลังงานแล้ว ส่งผลให้ค่าไฟฟ้าลดลง สบายเงินในกระเป๋า ลองไปทำดูนะคะ สุดท้ายอย่าลืมเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ด้วยนะคะ และนี่คือสาระดีๆ จากกรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงานค่ะ